สวัสดีครับ BAB Talk วันนี้เราก็มีโอกาสมาคุยกับศิลปินคุณ Thaiwijit Puengkasemsomboon นะครับสวัสดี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 ครับโอ้ยินดีมากขอเรียกว่ามอนะครับเพราะว่าคุ้นชินกันมาหลายสิบปีนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ อ๋อได้ครับ ดี ใช่ครับ
ก็มีโอกาสที่ได้ทำงานกันเป็นครั้งแรกจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
ที่จริงจัง
จริงจังครับครับก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นช่วงพอเหมาะพอเจาะเพราะว่าตอนไป เยี่ยมที่เชียงใหม่
ครับ
ก็ได้เห็นว่าทำงานเยอะมากนะครับ
ครับครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยโควิดมันยังไม่ได้ เป็นรูปธรรมเต็มตัวนะครับ
ครับใช่ครับ
เราก็คุยกันว่าเราจะทำอะไรแต่ว่า
ครับ
พอมาช่วงโควิดเนี่ยได้รับโจทย์ตรงนี้ไปเนี่ย
ครับ
อยากจะขอให้เล่านิดนึงว่า เริ่มต้นเลยว่าโควิดมันมีผลอะไร กับมอในการทำงาน
อันนี้ ต้องขอโทษนะฮะที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่น
ครับ
ที่จริง มัน มีผลมากเลยแต่ว่ามันเป็นผลที่ดีด้วยซ้ำไป <laughs> สำหรับ
<laughs> ครับ
เพราะว่าจริงๆโดยปกติคือชอบทำงานอยู่แล้วแล้วก็ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถามว่ามีปัญหาอย่างอื่นไหมก็มีแน่นอนเพราะว่าการใช้ชีวิต
ครับ ครับ
ในข้างนอกเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีการป้องกันตัว
ฮะ
ให้ดีนะฮะแล้วก็เพียงแต่ว่า
ครับ
เนื่องจากเรา ชอบใช้เวลาในการทำงานก็อยู่ที่บ้าน
ครับ ครับ
ทำงานในสตูดิโอ
ครับ
ซะส่วนใหญ่
ครับ
ฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่อง ที่เกิดไปแล้วก็คือเรื่องที่ดีมากเพราะเรา
ครับ อืมอืม
ยิ่งได้มีความเต็มที่กว่าที่เคยเป็น
อืมอืมอืมครับ
นะฮะ เต็มที่นี้หมายถึงว่าเมื่อก่อนเราอาจจะมีช่วงโควิดมันจะไม่มีใครมาเยี่ยมเลยพูดง่ายๆ
<laughs>
มันก็ยิ่งสงบเข้าไปใหญ่
ยิ่งสงบ
ยิ่งดีนะฮะแล้วก็อันนี้ เป็นผลดีสำหรับการทำงาน
ดี มีสมาธิครับครับครับ
ศิลปะมีสมาธิ สูงขึ้น
โอ้ดีดีก็เลยเห็นผลลัพธ์เลยครับสูงขึ้นออกงานออกมา มากมายมหาศาล งานชุดนี้เรียกว่า ทำช่วงโควิดเลยใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะ เนื่องจาก สิ่งที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือว่ามันคือ
ครับ
ผมแสดงงานเสร็จผมก็ทำงานต่อเลย
ครับครับ
เพราะว่าอันนี้คือ เรียกว่า มันเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยง
อืม
ชีวิตเราแล้วก็ให้เราได้เรียนรู้ได้
อืม ครับ
ตลอดเวลาความคิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เรียนรู้อะไรใหม่ๆฉะนั้นเนี่ย ตอนที่โควิดก็ยังไม่ได้ มีอะไรที่เกี่ยวโยงกันนักแต่ก็ดำเนินสารต่อจากงานที่เพิ่งโชว์ไปเพราะว่ามัน
ครับ ครับ ครับ
เหมือนกับ เป็นช่วงที่ slow down
ครับครับ
แล้วก็ค่อยๆหา
ครับ
ว่าจะเริ่มอะไรใหม่
ครับ
เผอิญในระหว่างนั้นก็ได้อ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง
อืม
มันเกี่ยวประวัติศาสตร์ที่จีน ไปค้นพบ เขาบอกว่า มันมี ฝรั่งคนหนึ่งเขียนแต่เป็นหนังสือแปลนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าจีนเนี่ยเป็นจริงๆแล้วเป็นคน ค้นพบโลก
อืม
ไม่ใช่ โคลัมบัสหรือใครต่อใครก่อน
ครับครับ ครับครับ
ก็อันนั้นอาจจะเป็นแรงบันดาลใจความจริงเราก็รู้อยู่แล้วนะแต่ว่าเหมือนกับพอโลกมันพัฒนาขึ้นคนก็ เริ่ม ล่าอาณานิคม
ครับครับ
แต่จีนไม่ใช่ แบบ ชัดเจนเหมือนกับในทางสเปนที่ล่าอาณานิคมแบบแล้วก็
อืมอืมอืม
อะไรที่ไม่ใช่ในแนวทางความคิดตัวเองก็จะกำจัดหมดแต่จีนใช้วิธีการ
ครับ ครับครับ
เรียกว่าประนีประนอมหรืออะไรเงี้ย
ครับ
โดยเบื้องต้นพอมีอำนาจมีการพัฒนาการในการสร้างเรือก็อยากจะเห็นโลกที่มันกว้างกว่าพอไปเห็นแล้วก็อยากได้นู่นได้นี่จาก
ครับ ครับ อืม ครับ ซึ่งก็มีเหมือนกับ
ก็ไปเห็นข้อดีจาก
ครับ
ต่างแดนว่ามันมีอะไรบ้างก็สามารถนำมาใช้
ใช่ ก็เห็นได้เลยจากเส้นทางสายไหมใช่ไหมครับแล้วจนมาปัจจุบันเนี่ยเป็นเส้นทางสายไหมทางทะเล
อะไรอย่างเงี้ยฮะครับครับ ฮะฮะ
ซึ่งมีทั้งการค้า
ครับ ครับ
การไหลเททางวัฒนธรรม
ใช่ครับฮะ
แต่ในเวลาเดียวกันก็มีเรื่องของอำนาจด้วย
ใช่ครับครับใช่ครับ
นะครับ แต่ว่า อาจจะมีลักษณะแบบเอเชียแบบมีความประนีประนอมนุ่มนวลไม่ใช่แบบ
ประนีประนอมแล้วผมว่ามันเป็นความเป็นชาญฉลาดที่ในการที่จะไม่ทำอะไรให้มันเกิดความรุนแรงแต่การเป็นการเหมือนกับแลกเปลี่ยนธรรมดาแต่ว่ามัน
ใช่ ครับ ครับ ครับ
เป็นแลกเปลี่ยนซึ่งมีนัยยะของการเป็นอาณานิคมอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับครับ
ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะจริงๆมนุษย์ก็ พอ พัฒนาการมันพัฒนาขึ้นมันก็มนุษย์ก็ฉลาดอยู่แล้ว
ครับครับ
ก็
แต่นี่หนังสือเล่มนี้ก็เลยมีเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความคิด
จุดเริ่มต้นนะก็
อ่าครับครับ
อะไรเนี่ยจีนค้นพบในปี1421หรือประมาณนี้นะฮะ
ครับครับครับ
จำไม่ได้แน่ชัด
ครับ
ครับ มันสนุกดีเพราะว่า
ครับ
เขาพูดถึงการเดินเรือพูดถึง
อืมอืม
คือเมื่อก่อนก็เป็นระบบ ขุนนางมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะฮะก็
ครับครับ ครับ
สนุกมากครับครับ
ครับครับ ก็เลย ทำงานนี้ก็เลยนึกถึงสิ่งเหล่านี้ไหมฮะเพราะว่า
ก็ด้วยฮะมันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จริงๆพอมันมีจุดเราก็เคยอ่านประวัติศาสตร์มาว่าความเป็นมาของโลกตั้งแต่มนุษย์เกิดมา
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะจากถ้าอาจารย์สังเกตในงานนี้ผมก็จะเริ่มจาก ยุคที่มนุษย์ ยุคที่ใช้ภาพในภาพเขียนถ้ำ
อืมอืม
ก็พูดง่ายๆจาก
ครับ
primitive มาเลยแล้วก็พัฒนาการมาเรื่อย
ครับครับ อืมแล้ว ในมุมมองที่เกี่ยวกับ ธรรมชาติ
ๆครับ
นะครับเกี่ยวกับสภาวะ
ฮะ
เพราะมันเหมือนกับภาพเนี่ยมันมีหลายชั้นมากมีหลาย layer มากในการ
ครับครับ
คนดูนี่จะสนุกสนานแล้วก็ต้องไปเหมือนกับไปพยายามค้นพบสัญลักษณ์ต่างๆที่ วางไว้ให้เห็นชัด
ครับ
หรือบางอันก็ซ่อนเอาไว้นะครับ
ครับครับ
ซึ่งในเรื่องจะเห็นได้เลยว่าเรื่องธรรมชาติหรือเรื่องของสัตว์ที่ถูกรังแกโดยมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาโลมา
ครับครับครับ อ่า
หมีขาวเต่าทะเลอะไรแบบนี้
ครับ
มันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์กับสัตว์โลกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นอะไรที่เหมือนกับงานศิลปะจะเป็นตัว กระจกสะท้อนส่งสัญญาณอะไรบางอย่างไหมว่า สิ่งที่มันมีอยู่เป็นหลายทศวรรษ เป็นหลายศตวรรษที่มนุษย์เนี่ย
ครับ
ทำอะไรกับธรรมชาติเนี่ยในช่วงนี้มันเหมือนกับเป็นอะไรที่ กำลัง ปะทุขึ้นมา
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นในกรณีนี้ก็คือจริงๆ
ครับ
ถ้าผู้ชมสนุกในการค้นหา
ครับ
สิ่งนั้นก็คือสิ่งที่ผมสนุกเหมือนกันตอนที่ผมทำนะฮะเพราะว่า
ครับ ครับครับ
เราก็ต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
และนี่ก็คือพัฒนาการของมนุษย์ซึ่งพอมนุษย์ฉลาดขึ้นก็
ครับ
เมื่อก่อนก็เริ่มคงจะไม่รู้สึกอะไรแต่วันนี้เรามาไกลแล้ว
ครับ ครับครับ
เราก็ต้องมีข้อมูล
ครับ
สิ่งที่มนุษย์ได้ทำไว้มีทั้งดีและไม่ดี
ครับ ครับ
ดีในเวลาหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ส่งผลเสียในอีกเวลาหนึ่ง
ครับครับ
แล้วก็ผมคิดว่า ในจุดเริ่มต้นที่มนุษย์ อะไรสร้างสรรค์บางอย่างขึ้นมามันก็
อืม
อย่างเช่น มันก็เป็นประโยชน์มากที่เราถ้าเรามองอย่างเช่นการปฏิวัติอุตสาหกรรม
ครับ ครับครับ
แต่นี่แหละก็คือผลของการ
อืม ผลพวงผลพวงผลพวง
ใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยจริงๆผมหวังว่าถ้าสิ่งที่คน แกะหรือค้นหาหรือว่าอะไรที่ชัดไม่ชัดอย่างที่อาจารย์เกริ่นถึงนะฮะ
อืม ครับ ครับ ครับ
มันก็คือสิ่งที่ผมเป็นอย่างนั้นด้วย
ครับ
ผมก็คือส่วนหนึ่งแล้วก็
ครับ
ในฐานะที่เป็นมนุษย์ผมก็คือปัญหาอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ตอนนี้
แต่ว่าครับ
ในโลกของเหมือนกับทฤษฎีสมัยก่อนเนี่ยพูดถึงชาลส์ดาร์วินอย่างเงี้ยการอยู่รอดของ
ครับครับ ครับ ครับ
สายพันธุ์หรือสัตว์ที่แข็งแรงที่สุดเนี่ย
ใช่ครับ
พอมาปัจจุบันนี้เนี่ยเราซึ่งเป็น สัตว์ในยุคนี้เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
มันเริ่มมองแล้วว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จ อย่างที่เขาเคยเขียนมาเพราะว่า
ครับ
มันเหมือนกับไอ้ความใฝ่ฟ้าหา อะไรบางอย่างที่จะทำให้ ชีวิตโดยเฉพาะชีวิตของมนุษย์เนี่ยอยู่รอดได้นานกว่าปกติเช่นเรื่องของยา
ครับครับ ฮะฮะ ครับครับ
เรื่องของสารอะไรต่างๆเรื่องของสเต็มเซลล์เรื่องของพยายามที่จะ
ฮะ
ท้าทายกับความตายพูดง่ายๆ
ครับครับครับ
แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ไม่หวนคิดเลยว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังมุ่งและพุ่งไปเนี่ยนะฮะในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
มันทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง
ครับ
เหมือนกับผู้ที่ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแข็งแรงที่สุด
ใช่ครับ
แต่อาจจะต้องเป็นรวยที่สุดหรือรวยกว่าถึงจะอยู่รอดได้ใช่ไหมมันก็เลยกระทำในพวกที่กลุ่มที่ไม่มีโอกาส
อ๋อ อ่า ครับ
ที่จะอยู่รอดหรือว่าตามให้ทันเนี่ยซึ่งเหล่านี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งที่บ่งบอกว่า นะแม้แต่คำเขียนอะไรต่างๆเนี่ยที่มอเขียนเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นการเตือนภัย
ครับ ครับ
ให้เรามีสติว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันทั่วโลกเลยตอนนี้เนี่ยเราจะต้องมีจิตสำนึกอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับครับ ครับแต่ผมคิดว่าทฤษฎีของชาลส์ดาร์วินที่แบบคือมนุษย์ต้อง
ครับ
คนที่ อะไรนะอยู่รอดได้มันต้องปรับตัว
ครับ
มองในแง่ที่ ผมก็คิดว่ามันในแง่ที่เป็นประโยชน์ก็แล้วก็มันเป็นความจริงสำหรับผมนะ
ครับ ครับ
เมื่อเรา ได้ปรับตัวคิดว่าสิ่งที่ดีแล้วแล้วก็มันเกิดผลเสีย
อืม อืม
ที่เกิดขึ้นในภาพต่างๆซึ่งผมจริงๆผมก็ไม่ได้เขียนเองจริงๆมันก็มาจากปัญหา
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมนุษย์ประสบ
ครับ
แล้ว เท็กซ์ต่างๆข้อเขียนต่างๆป้ายประท้วงต่างๆนี่คือปัญหาของประชาชน
ครับ ครับครับ
ในทั่วโลก
ครับ
ไม่ว่าจะเกี่ยวกับการสงคราม
อืม
เวียดนาม
อืมอืม
การ สภาพแวดล้อม
อืม
น้ำมันรั่วในมหาสมุทร
ครับ ครับ
หรือขยะในทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ นิวเคลียร์อะไรต่างๆครับครับครับ
นิวเคลียร์ทุกอย่างมันก็เป็นปัญหาหมด
ครับ
ฉะนั้น ถ้ามนุษย์ต้องการอยู่รอดมนุษย์ก็จะต้องคิดใหม่เพื่อที่จะปรับตัว
ใช่ ใช่ครับ
ว่าเมื่อสิ่งนี้มันเป็นปัญหา ผมว่ามันก็เหมือนที่ต้องย้อนกลับไปสู่อดีตใน สมัยที่เรายังไม่ได้ปฏิวัติอุตสาหกรรมซึ่งมันจะเป็นสังคม
ครับ ครับ ครับ
เริ่มต้นคือเป็นสังคมเกษตรกรรม
ครับครับ
แต่ไร้สารนะฮะ
ใช่ไม่สั้น
<laughs> เพราะเมื่อก่อนไม่มีเคมีไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ ใช่ ครับ
แล้วผมคิดว่า อันนี้ แต่สิ่งที่มันพัฒนาการมาอย่างนี้มันเป็นความโลภ
นั่นแหละนั่นแหละ
ของมนุษย์เองซึ่งมัน
นั่นแหละ
มนุษย์มัน มีสิ่งนี้อยู่แทบจะทุกคนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันต้องปรับ
เพราะมันจะเป็นที่มาของชื่องาน
ใช่ครับด้วยครับ
ใช่ไหมครับว่า มนุษย์ทำอะไรสร้างกรรมสร้างกิจอะไรเนี่ยมันก็จะตามมา
มันก็ต้อง ก็คือเราทำอะไรเราก็ได้รับสิ่งนั้น
ครับครับ
ผมมีความเชื่อเรื่องนี้ก็ว่าผมว่ามันเป็นสัจธรรมมันเป็นความจริงเราทำอะไร
ครับ ครับ
เราก็ได้สิ่งนั้นตอบแทนถ้าเราปลูกเกษตร เราใช้ทำเกษตรกรรมแบบ ไร้สารเราก็สะอาด
ครับ ครับ
ถ้าเรากินในสิ่งบริโภคสิ่งที่เราทำเองถูกไหมฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นงานชุดนี้เนี่ย
ครับ
หลายคนที่อาจจะไม่คุ้นชินในการดูงานศิลปะอาจจะบอกว่า
ครับ
ดูแล้วไม่เข้าใจ
ครับ
ยุ่งเหยิงจริงๆแล้วเป็นการสอนหลายอย่างนะเป็นการให้องค์ความรู้หลายอย่าง
ครับ
งานชุดนี้สามารถที่จะ เหมือนกับเปรียบเสมือนปริศนาธรรมอ่ะเป็นอะไรที่บ่งบอกอะไรบางอย่างให้เราตระหนักคิดได้
หวังว่าครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วการที่ ผมคิด
<laughs> ครับ
คือมันทั้งสอน
อืม
และผมก็ได้เรียนรู้จากคือทั้งสอนทั้งเรียน <laughs> อยู่ในตัวเดียวกัน
กับสิ่งนั้นด้วย ครับครับ ครับ
ตลอดเวลานะฮะเวลาทำงานก็ผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากแต่ว่า
นะ ครับ
ในฐานะเป็น เราก็อยากจะ เมื่อกี้พูดถึงเกษตรกรรมที่สะอาด
ครับ
เราก็อยากจะกิน ผักไร้ปลอดสารพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะฉะนั้นผมคิดว่า
ครับครับ
ความโลภมาทำลายสิ่งนี้
อืม
แต่จะทำไงกับปัจจุบันนี้มันก็มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไป
ครับ
นะฮะและสิ่งที่ผมรู้สึกในการกระทำนี้คือผมคิดว่าไอ้ คุณค่าของอะไรนะฮะ ที่เรามีอยู่โดยที่ไม่เจือปน
อืม
ที่ยังไม่ได้ทำลายอย่างเราต้องการอากาศบริสุทธิ์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
สิ่งที่กระทบ ปัจจุบันเนี่ย มันมีแทบทุกด้านอากาศผมอยู่เชียงใหม่อาจารย์ก็ทราบอยู่แล้วว่าทุกๆปีมันจะมี
ครับ ครับ ใช่ใช่
คือถ้าเราขาดอากาศหายใจอย่างนั้นมันก็แย่แล้วในปีหนึ่งมีตั้ง
ใช่ ครับ
เมื่อก่อนมีไม่นานประมาณสัก
แต่เมื่อก่อนทุกคนหนีไปเชียงใหม่เพื่อจะหาอากาศบริสุทธิ์
เดือน ถูกต้อง <laughs> แต่เป็นในช่วงที่ดี ช่วงหน้าอื่นพอช่วงหน้าร้อนนี่ก็มีการเผากัน
ครับ
แล้วมันก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นจน
ครับ
หนักจนผมคิดว่า มัน เขาบอกว่า ชีวิตที่มันจะอยู่แล้วดีได้แสงแดดจากธรรมชาติได้อากาศจะมันต้อง
ครับครับ
outdoor นะฮะ
ครับครับ
ส่วนหนึ่งนะฮะ อยู่ภายนอก อาคารเนี่ย สัมผัสกับธรรมชาติ
ครับ
แต่มันไม่ได้แล้วอ่ะมันต้อง
เออใช่
พอถึงเวลา <laughs> มัน
ใช่
ข้างนอกมันมีแต่มลพิษทั้งนั้นเลยหายใจแทบไม่ออก
ครับ
แล้ว มันขาวไปหมดมองอะไรก็ไม่เห็น
ครับ ครับ
สูดหายใจก็ เกรงว่า มันก็จะเกิดโรคร้ายได้เพราะมันเข้มข้นมาก PM 2.5 เข้มข้นมาก
ครับครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
มันเกิน600เกิน
ครับ
ไม่รู้ไปถึง
ครับ
พันหรือยัง
ตอนนี้ เราเนี่ยถูกกลายพันธุ์เป็นมนุษย์ใส่หน้ากาก
ครับ
ตั้งแต่ PM 2.5 เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
แต่มันอาจจะเป็นการเตรียมพร้อมสมัยนั้นก็ได้เพราะว่าความคุ้นชินในการใส่หน้ากากเนี่ยพอโควิดมาเนี่ยเราก็เลยใส่ต่อเลย
ครับ <laughs> ใส่แล้วได้คู่
<laughs> ได้คู่ได้คู่ ตอนนี้ผมจะถาม
<laughs> ได้ผลคู่กัน
ตอนนี้ผมจะถามนิดนึงว่าเสน่ห์แล้วก็ความเป็นไทยวิจิตร
ครับ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วที่ติดตามงานมาตลอดเนี่ยคือ พรสวรรค์ในการที่จะหยิบวัสดุ
ครับ
ที่อาจจะ นอนอยู่บนพื้นอย่างเงี้ยกับอีกอันนึงแขวนอยู่เนี่ย มาผสมผสาน ให้เกิดความหมายเกิดชีวิตชีวาขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นอะไรที่ ส่วนตัวผมเนี่ยแบบ โอ้โหชอบมากแล้วก็มีความรู้สึกว่า มอนี่มีพรสวรรค์อย่างเลิศเลยในการที่จะ เล่นแร่แปรธาตุวัสดุเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิว่านี่คือมันเป็นเวลาหลายสิบปีที่ทำสิ่งนี้เนี่ย แล้วแต่ละวันเนี่ย คิดยังไงทำยังไงหรือว่ามันเป็นโดยธรรมชาติเราหยิบขึ้นมาทำหรือว่ามันต้องวางแผนก่อน
คืออย่างนี้ฮะ ต้องขอบคุณอาจารย์มากแต่เพียงแต่ว่าผมไม่ได้มองสิ่งนี้เลย
ก็
แล้วก็ผมคิดว่าพรสวรรค์นี่ ก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า <laughs> เพียงแต่ว่าแต่มีอยู่อย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปก็คือว่าผมชอบทำงานแล้วก็
ครับ
อีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้ทำงานเพราะว่า เข้าใจว่าฟังก์ชัน ของตัวเองเนี่ย
ครับ
คือถ้าคิดมากไปแล้วจะไม่ได้ทำก็คือ
<laughs> ครับ
คิดมากไปแล้วก็มันก็จะไม่ไปถึงไหน
ครับ
คือ เรียกว่ามันเป็น ธรรมชาติของผมที่จะทำหยิบจับอะไรมาที่รู้สึกว่า ชอบหรือว่ามันความน่าจะเป็นไปได้ที่มันจะส่งผล มาถึงการเรียนรู้กับให้เราเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมจะทำ ผมจะเริ่มต้นจากสิ่งที่ผมไม่รู้
ครับครับ
แต่ว่าผมอยากรู้
อืมอืม
ฉะนั้นผมก็จะต้องทดลอง
ครับ
ฉะนั้นงานผมจะอยู่จากการทดลองแล้ว ก็เนื่องจากเราก็ไม่ได้เรียน เราจบมาแล้วหรืออะไรเงี้ยเราก็มีอิสระที่จะทำอย่างที่เราอยากทำแล้วไม่สนใจว่าเดี๋ยวอาจารย์จะมาคริติกแล้วว่าอย่างนู้นอย่างนี้อะไรมันอยู่ในกรอบแล้ว
ครับครับ อืมอืม ครับ
ไม่ใช่ไม่อยู่ในกรอบของสถาบัน
ครับ ครับ
อันนี้มันมีอิสระที่ในการทดลองแล้วก็
อืม
ผมคิดว่าประสบการณ์เหล่านี้ในการที่อยากทำอะไร แล้ว การใช้เวลาทุ่มเทในกับการ
ครับ
สนุกไปกับการเรียนรู้การทดลองต่างๆเนี่ย
อืม
หยิบจับนู่นจับนี่
ครับ
ทดลองนู่นทดลองนี้บางอย่างก็มันก็ต่างกันนะฮะแต่ผมเชื่อว่าพอถึงเวลาหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันก็อยู่ในวงจร ในประสบการณ์ของเราเนี่ย
ครับครับ
บางทีถึงเวลาหนึ่ง อยู่ๆมันก็สามารถที่จะ นำสิ่ง ที่ต่างหรืออะไรเงี้ย เนื่องจาก ผม based on ไอ การที่ชอบทดลองนะฮะการ
ครับครับ
มีพื้นฐานในการที่จะ
ครับ
ทดลองนู่นทดลองนี่
ครับ
ก็
ครับ
ลองสิ่งนี้แล้วก็ผมคิดว่า
อืม
มันน่าจะเป็นอะไรที่ และพวกนี้มันก็เหมือนกับจิ๊กซอว์ที่มา
ครับครับ
พอถึงเวลาหนึ่งมันก็จะ
อืม
ส่งผล
ครับ
ที่จะประติดประต่อกลายเป็นเรื่
ครับ ครับ ครับ
องราวนะฮะครับ
ครับ ทีนี้คำถาม สุดท้ายใกล้ๆสุดท้ายแล้ว
ครับครับ
หมอรู้สึกยังไงครับในการเข้ามาร่วม ในเทศกาล Bangkok Art Biennale ครั้งนี้อะฮะ
ก็ ประการแรกก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเพราะว่าคือ
ครับผม
นี่ถือเป็นโอกาส
ครับ
นะฮะ ที่เราจะได้ แสดงศักยภาพที่อธิบาย
ครับ
ไปเมื่อกี้นี้ว่า
ครับ
สิ่งที่เราทำอยู่ในสตูดิโอหลายปีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช้เวลาหลายปีที่จะทดลองนั่นทดลองนี่แล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันก็เกิด
อืม ครับ
ปฏิกิริยาแบบอะไรเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย
ครับครับ
เข้ามาผสมกัน แล้วเกิดเป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งซึ่ง
อืม
ซึ่งมันทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้
อืมอืม
แล้วผมคิดว่า เดินหน้าต่อไปเพราะว่ามันมี ขอบเขตที่เรา สามารถที่จะขยายตัวเองออกไปสู่สิ่ง
ครับ อืม
อื่นๆที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยมาก่อน
อืมครับ
แล้วอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่ง
ครับครับ
ผมก็ อย่างที่บอกอาจารย์ก็ว่าอยู่ๆผมก็ไม่เคย ทำงานแบบ narrative คล้ายๆอย่างนี้มาก่อน
ครับครับครับอืมอืม
เพราะว่าโดยส่วนตัวไม่ค่อย เก่งนะฮะแต่อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมา
ครับครับ อืม
<laughs> อาจจะเป็นเพราะหนังสือเล่ม
<laughs> ก็ดี <laughs> เล่มนั้น
นั้นก็ได้นะฮะ
ครับครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมกลับมองว่าไม่ใช่แค่เล่มนี้เล่มเดียว แต่มันอาจจะเป็น เล่มอื่นๆ หรือว่าเรื่องอื่นๆการได้สนทนากับคนอื่น
ครับ ครับอืมอืม
ที่ต่างออกไปเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นข้อมูล เล็กๆน้อยๆที่ค่อยๆฝังเข้ามาอยู่ใน
ครับ
วงจรความคิดของเรานะฮะแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งทำนองเดียวกับที่ผม
ครับ อืมอืม
ชอบทดลองสิ่งนั้นสิ่งนี้
ครับ
แต่ข้อมูลต่างๆ มันก็คือ ข้อมูลที่ผลักดันให้เรา
ครับ
หรือว่าเรา ถึงเวลาหนึ่งเราสามารถจะมันโผล่ขึ้นมาแล้วเราสามารถจะหยิบจับมาโยงกันได้
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณมากตอนนี้
ครับ
จะมีอะไรฝากให้คนดูไหมครับ เกี่ยวกับงานที่ จะเกิดขึ้นที่ Bangkok Art Biennale เพราะแฟนคลับเยอะมาก
อ๋อ
จะเชิญชวนแฟนคลับมายังไงช่วยคุยกับทาง
ก็ ถ้าเห็น ความเชิญชวนก็คือ อาจจะอยู่ใน background ของระหว่างที่เราคุยกันว่าเพราะว่า
ครับครับ
คนถ้าเกิดว่าคนที่ติดตามงานผมก็จะเห็นว่า จริงๆ ผมไม่เคยทำอะไรทำนองนี้มาก่อน
อืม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 
อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งซึ่งว่าถ้าเขาเห็นว่า
ได้ ครับ
อันนี้มันเอ๊ะมันไม่ใช่ไทยวิจิตรแน่นอน <laughs> ต้องมาพิสูจน์กัน
มามุมใหม่ <laughs> ได้แล้วต้องมาพิสูจน์โอเคครับ
<laughs> นะฮะ
จะถามต่อนิดนึงว่าไอ้เนื้อเรื่องของ Bangkok Art Biennale คราวนี้เนี่ยที่มันชื่อว่าศิลป์สร้างทางสุขหรือ
ครับครับ
Escape Routes เนี่ย
ครับครับ
อันนี้เราเหมือนกับมาหาทางออกนะ เนี่ยงานเหล่านี้มันเหมือนกับเรากำลังหา Escape Routes ในตัวของเราเองนะ
ด้วยครับเพราะว่าอาจารย์นะทั้ง
ฮะ
กระบวนการการทำงานแล้วก็ผมคิดว่าในโลกความเป็นจริงเราจะต้องเรียนรู้ก่อนว่า
ครับ
เรา มีปัญหาอะไร
ครับครับ
เรา ถึง หาทางออกจากปัญหาตรงนั้นแล้วก็คิดวิเคราะห์ว่า
อืม ครับ
อะไรที่เป็นปัญหาที่ ทำให้เกิดสิ่งนี้เราก็ต้อง
อืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยเราต้องรู้ปัญหาก่อน
ครับ ครับครับ ครับครับ
ว่าเรามีปัญหา
มีมุมไหนที่ ทำไปทำไปแล้วแบบโอ้โหนี่แบบ ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะออกมาอย่างนี้
แทบจะทุกมุม <laughs> ไม่เคยคิดเลยก็ไม่เคยคิดมาก่อนก็เนี่ยที่บอกเมื่อกี้ก็ไม่ได้พูดไปถึงว่า เพราะมันมีโอกาสที่จะสร้างงานชิ้นใหญ่ๆได้เนื่องจากอาจารย์
ครับ ครับ
หรือ Bangkok Art Biennale ได้รับเชิญผมมา
ครับ
อันนี้มันก็เป็นโอกาส ยิ่งใหญ่มากที่เราสามารถที่จะ
ครับ
create งานที่มันพอเรา create ไปแล้วอย่างที่บอกอาจารย์คือว่า อะไรนะ ความคิดสร้างสรรค์มันเกิดในระหว่างที่เราทำก็เหมือนก็
ครับครับ
คือถ้าเราได้ทำมากมันก็เราก็จะมีความคิดสร้างสรรค์เกิดจากสิ่งที่เราทำเยอะขึ้นอันนี้มันก็คือสิ่งที่
ครับ
จริงๆ ถ้าจะ ทำให้ผู้ชมประหลาดใจจริงๆมันประหลาดใจผมก่อนแล้ว
อืม
ถ้ามันไม่ประหลาดใจผมก่อนมันจะมีปัญหา
<laughs> ครับ
สิ่งนี้เมสเสจนี้มันก็จะไม่สามารถส่งไปก
ครับ ครับ ครับ
ับผู้ชมได้ใช่
คนดูใช่ใช่ดีครับครับ
ครับ
โอ้นี่ มีการ ระลึกถึงพูดถึงงานอย่างปิกัสโซหรือบาสเก้อะไรต่างครับ
ปิกัสโซ เพราะว่าจริงๆปิกัสโซคือ ในช่วงนั้นก็ต่อต้านสงคราม
ใช่
กลางเมืองสเปนใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่สเปนครับครับ
ปิกัสโซก็เป็นศิลปินก็คือปิกัสโซ
ครับ
ใช้ เรียกว่าสาขาอาชีพของเขาเนี่ยในการที่จะ
ครับครับ
บอกเล่า
ครับ
ผลพวงของปัญหานั่นมันเป็นภาพที่ดัง
อืมอืม ครับครับ
มากผมก็เลยคิดว่า แล้วเราก็ชื่นชอบปิกัสโซ
อืมอืมดีครับดี
เป็นแรงบันดาลใจของเรานะฮะ
ดีดี
มันก็มีเยอะแยะอย่างเช่นฟิลิปกัสตันหรืออะไร
ครับ ครับครับ แต่ในเวลาเดียวกันมันจะโยงไปถึงงาน ในถ้ำด้วยใช่ไหมครับของสเปนเนี่ยใช่ไหมฮะก็มีต่างๆมีหลากหลาย
ครับในถ้ำก็มีฮะแต่ว่าเคยถ้ำก็มี งานผนังถ้ำ
ครับ
คือมันเกิดจาก สิ่งที่ คริสตศาสนา
ครับ
อาดัมและอีฟเรื่องราว
ครับครับครับ
อันนี้คือการเกิด Genesis
ครับ
ของมนุษย์ขึ้นมา
อืมอืม
ผมเริ่มต้นจาก
เริ่มต้นตรงนั้น
Genesis นะ <laughs> มันจะได้ อาจจะ โยงแล้วให้เข้าใจได้ง่ายว่า
<laughs> ครับ
มนุษย์เริ่มเกิดมามันก็เริ่มมีปัญหา
มีปัญหาแล้วครับ
แล้ว
ครับ
นะ
โอเคครับครับโอเค
ครับ
ที่มาข
ครับอาจารย์
องฟอร์มเนี่ยเล่าให้ฟังครับ
ที่มา ก็คือว่า ส่วนใหญ่ เรา ถ้าภัยเลยยังไม่ใกล้ตัวเนี่ยเราจะไม่รู้สึกอะไร
ครับ อืมครับ
อันนี้ไม่ได้เป็นคำกระแนะกระแหนแต่มันเป็นคำพูดแบบที่ทุกคนจะเข้าใจได้นะฮะว่าอย่างเช่น
ครับ ครับ ใช่ใช่
ที่เขาพูดกันว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาคือถ้าเรายังไม่เห็นไม่รู้ว่าภัยเข้ามาใกล้ตัว
เออฮะ ฮะ ครับครับ
เราก็จะไม่เปลี่ยนแปลง
อืมอืม
เราก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอย่างเช่น อาหารมีปัจจุบันนี้ ยกตัวอย่างว่า คนเกิดเป็นโรคมะเร็งกันเยอะเพราะว่าเนื่องจากสารพิษที่ตกค้าง
ครับ ครับครับ
ในผักยาฆ่าแมลง
ครับครับ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะยาฆ่าแมลงอย่างเดียวแต่ว่า พื้นดินมันก็มีสารเคมีอย่างเช่นยาฆ่าหญ้า
อืม ครับ ครับ
มันก็มีซ่อนอยู่ใน
ใช่ใช่
งานชิ้นนั้นนะฮะ คือดินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ให้พื้นดิน
ครับ
สิ่งที่ให้อาหารกับเรา
อืมอืม
เราควรจะต้องรักษาผมคิดว่า ธรรมชาติหรือว่าสภาพแวดล้อมเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด
อืมอืม
แต่ความโลภ
ครับ
มาทำลายสิ่งนี้แต่พอทำลายสิ่งนี้ก็เท่ากับทำลายตัวเอง
อืม อืมอืมครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ วันหนึ่งมันก็ต้องไปถึงคนที่สร้างมันขึ้นมา
ครับ
ก็นี่ก็คือการกระทำกลับมาหาอันนี้ก็คือไอเดียที่เบื้องต้นผม
กลับมาหาครับครับ
ตอนแรกผมคิดว่าสเปซตรงนี้สำหรับผมคนเดียว <laughs> ต้องขอโทษด้วยอาจารย์แล้วก็
เดี๋ยวเปิดห้องใหม่ให้ได้
<laughs> ผมก็เลย เอาไอ้ตัวต้นเหตุตัวเนี้ย
ครับ
กับไอ้สิ่งที่มันกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยภัยใกล้ตัวมาถึงเราแล้วนะ
ครับครับ
แต่มันมาจากไหนล่ะ
อืม
ไอ้เพนติ้งตรงนั้นเนี่ย มันก็เป็นผลพวงจาก ภัยใกล้ตัวของเรา
ครับ
อันนั้นอาจจะห่างหน่อยเพราะมันมีทั่วโลก
ครับครับ
มันไม่ใช่ประเทศไทยเผาป่าในที่เชียงใหม่เผาขยะที่เชียงใหม่อย่างเดียวแต่ทั่วโลกมันก็เกิดสิ่งนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วมันเกิดมาได้ยังไงมันเกิดมาจากคน portrait ที่ต่างๆที่ผมซ้อนอยู่บน
ครับ ครับ อืม
layer ของภาพที่เป็นปัญหาก็คือคนที่สร้างปัญหา
ครับ อืม
แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเนื่องจาก space มันใหญ่มากเนี่ย
อืมอืม
เราก็ต้องจำกัด space ให้มัน
อืมอืม เข้าไปครับครับครับ
พอเหมาะ เพราะฉะนั้นเลยตรงนั้น
ครับ
ส่วนตรงนั้นเนี่ย คิดไว้ว่า จะนำมา ล้อมมากั้นห้องตัวนี้เอาไว้
อืม อืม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 เดินไปอย่างนั้นอ่า
เดิมเป็นอย่างนั้นฮะตอนนี้แยกเป็นสองส่วนแบ่งพื้นที่สองส่วนก็เดี๋ยวแก้ปัญหากันไปว่า
ครับ ครับ แต่เราก็จะ เชิญชวนให้คนเดินเข้ามาได้ใช่ไหมครับเดินเข้ามาได้
ได้ฮะก็เป็นส่วนดีส่วนหนึ่งซึ่ง
ครับ
ประสบสมมติว่าเชิญคนเดินมาตรงนี้แล้วก็มันก็จะ relate กันกับงานตรงนั้นนะฮะ
ถูก ใช่ใช่เพราะอันนั้นก็ต้องเหมือนกับเข้ามุดเข้าไปด้วย
ใช่ใช่มันยังมีความ
ครับ
สัมพันธ์กันอยู่ครับ
ต่อเนื่องครับครับ แล้วให้ชื่ออันนี้ป่ะฮะชื่องาน
อันนี้ก็คือชื่อร้อยพ่อพันแม่
อ๋อรอยพ่อพันแม่ครับครับ
เพราะว่าขยะ ตอนแรกผมคิดว่าจะเอาอาจารย์เห็นไอ้โม่งที่ผมพูดถึงว่ามันคล้ายฟิลิปกัสซันที่คนที่มี
ฮะฮะฮะครับ อ่า ครับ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 
hood นะฮะ คือไอ้โม่งเนี่ยมัน เวลาคนใช้ ฟังก์ชันจริงๆก็คือเขาใช้ คนงานเขาใช้ ออกสู่งาน outdoor งานที่มีแดดเยอะ
ครับครับใช่ใช่ใช่
หรืองานที่เจอมลภาวะอย่างเช่นการช่างเชื่อมหรือ
ฮะ ฮะ ฮะ
คนงานกรรมกรที่จะต้อง
ฮะ
เจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
มาแขวนไว้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าขยะต่างๆเนี่ย
อืม
ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยใครบ้าง เราอาจจะไม่รู้ตัว ว่าเราสร้างขยะขนาดไหนแต่จริงๆแล้วทุกคน
อืม ใช่ใช่
ถ้าเกิดคุณเป็นอยู่ในสังคมบริโภคในปัจจุบันเนี่ย มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าคุณไปซื้อของมันก็มี พลาสติกห่อหุ้มสิ่งนั้นเอาไว้อยู่แล้ว
อืม อืม
นะฮะคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ย ขยะที่ ผม นอกจากจะให้เพื่อนช่วยเก็บส่วนหนึ่งผมก็เก็บขยะสิ่งที่ผมสร้างขึ้นเองหมายถึงว่าเวลาผม
ครับ ครับ เสร็จแล้วงานที่ครับครับ
ซื้อของมา ดื่มน้ำข้างนอกขวดพลาสติกสมมตินะฮะหรือว่า
ครับครับอืม
ซื้อของในห้างผักหรืออะไรก็ตามมันก็จะมีพลาสติกมีอะไร
ครับ
ก็เก็บมา
ครับ
ใช้งานหรือว่าขยะที่ เราเคยเอาไปทิ้งนอกบ้านมาบ้าง
ครับ
ผมเริ่มเก็บขยะที่จะเอามาใส่ใน
<laughs>
ขยะที่ผมผลิตขึ้นมาเองนะฮะถ้าพูดในแง่นี้นะฮะ
ครับครับ ก็คือรีไซเคิลขยะตัวเองมาเป็นงานศิลปะ
ก็ ใช่ครับก็คือเอา ชิ้นนั้นก็เหมือนกันยกเว้นว่าผ้าใบมันจะต้องซื้อใหม่นะฮะเพราะว่ามัน
ครับ ครับ ตอนนี้สิ่งที่ตามมาในขยะมันจะมีราคานะต่อไปเนี่ยพอมันผ่านมือ
ใหญ่
ศิลปินที่ชื่อว่าไทวิจิตแล้วเนี่ย
หวังว่า <laughs> จะมีราคาขนาดไหนแต่ว่าถ้าเกิดคน สามารถที่จะรับ สื่อหรือว่า message ตัวนี้ได้ผมก็คิดว่ามันก็เป็นประโยชน์ยิ่งกว่า
<laughs> ครับ ครับ
ราคาค่าขยะนะฮะแล้วก็เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการที่จะ
ครับ
ทุกคนสามารถที่จะคือจริงๆเดี๋ยวนี้เขาคิดกัน
ครับ
อาจจะทำได้ดีกว่า คือแต่ละคนช่วยกันคิดเป็นฟันเฟืองของการที่จะรีไซเคิลขยะ
ครับ โอเคครับ
นะฮะแล้วหลายๆคนก็ทำได้ดีมากๆผมก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที
ครับ อืมอืมครั่บ
พยายามจะ
ครับ
ใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณอย่างยิ่งครับหมอครับครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ครับ